สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับพี่หวานอีกแล้ว แล้วก็ ไปดูรถในวันนี้ของเราก็คือรถจรวด เออจะทุย จรวดนะคะจรวดเออเสียงหาย เอ่อโอ้เป็นรถหรือเครื่องบินใช่ไหมต้องไปดวงจันทร์ใช่ไหมซื้อเลยนะคะล้านห้า ทันทีทันใด วันนี้เกมเร็ววันนี้รีบนะคะ วันนี้ เป็นโอ้เป็นด่านลมเหรอ หล่มคืออะไร เฮ้ยเหมือนไอ้เกม Dead by Daylight เลยอะ ภาษาอังกฤษด้วยอ่านไม่ออกนะคะล้านห้าเท่ากันเงินเหลือหมื่นเจ็ดแล้วก็สตาร์ทเลย อ๋อเฮ้ย โอ้น่ารักจัง เฮ้ย อ๋อ เออขอใหม่อีกทีนึงพอดีว่าเมื่อกี้ไม่ทันไหนทันไรเลยอ๋อมันจะมีเหมือนคุมหัวรอบนึงเนาะแต่ด่านมันทำให้เรา โอเคเราต้องเบรกเบรกด้วย ต้องใช้เบรกช่วยนะคะเหมือนเกมดกดนอะเหมือนเลยอะใช่เลย อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุกกระตัก มีแมลงเฮ้ยแมลง เฮ้ยแมลงไล่ เฮ้ยแมลง เฮ้ยแมลงรถรถมันเป็นแปลกๆแมลงไล่แมลงไล่ ตายไหมเนี่ยแมลงไล่แล้วตายไหมเฮ้ย โอ้โหอะไรวะหลุมหลอกเราคันนี้ เนี่ยมันมีมันมีถนนหลอกด้วยถ้าดูไม่ดีนี่คือโดนเลย เฮ้ยแมงแมง แมง แมงตาม แมงตอม เฮ้ยออกไม่ได้เอ้า เอ้า เอ้าเราขึ้นไม่ได้เลยเอ้า จบแล้วคันนี้ไงคันนี้บินได้นะ เออนี่แหละ แมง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 เฮ้ยแมง เหมือนเป็นกับดักอะเนาะ โอ้ยไม่บินแล้ว ด่านนี้ด่านนี้เล่นยากมาก โอ้โหแล้วสภาพคันนี้ จะให้ไปผ่านหลุมนั่น ด่านอะไรก็ไม่รู้ว่าเล่นได้แค่นิดเดียวสงสัยต้องพึ่งน้องอะไรนะ เฮ้ย มันเป็นทองหรือมันเป็นอะไรอ่ะ มันยุบได้คืออะไรกัน โอเคมา เออเหมือนต้อง เหมือนไม่ใช่เหมือนมันเป็นพื้นแบบพื้นไอเนี่ย ต้องระวังอ่ะ เหมือนไม่ใช่พื้นแข็งอะเนาะ โอ้ย เบื่อแมงหวีแมงวันนี่มากเลย ตอนแรกนึกว่ามันต่อยได้ แต่ต่อยไม่ได้ก็โอเคละ ไม่เป็นไร เฮ้ย หลุมจริงๆนะ เล่นด่านนี้มันอะไรกันเนี่ยฮะ นี่ไงนี่ไงมันยุบมันยุบมันยุบเออมันยุบอยู่ นี่มันยุบเรื่อยๆเลย เนี่ยแต่แผ่นขาวๆเนี่ยไม่ยุบ โอ้ยเลิกตอมได้แล้ว ลงนี่คือตายทุกคันอะ <laughs> ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ คือแบบอุ้ยอันนี้ก็ยุบนี่หว่า เออ โอ้โห หนักมาก อ้าว จบแล้ว สามเมตร แล้วคือแบบคิดว่ามันไม่นี่มันยุบเหมือนกัน เออ ทำไมมันแปลว่าอะไรหลุม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้น ถอยไม่ได้แล้ว เออ ไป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  ไปเร็ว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  นึกว่าจะไม่ไอ้นี่ละ มันยุบเรื่อยๆเลยอ่ะ มันยุบทั้งแผ่นขาวแผ่นอันนี้มันยุบเหมือนกันหมดเลย คิดว่าไม่ยุบมันยุบอยู่นะ ต้องรีบไป แมลงนี่ก็ตามไม่เลิก โอ้โห ลง แค่เริ่มมาก็ยุบลงไปเลย เจ้าช่วย ติดนี้ทุกคัน อืมมันคือทองปะ ไหนดูดิ อันใหม่นี่แบบเล่นยากสุดๆอะ ต้องพึ่งมอเตอร์ครอสแล้วล่ะทั้งนั้น เฮ้ยจ้า เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย หรือว่ารถแบบนี้มันจะเหมาะวะ รถแบบฟันเฟือง เออว่ะ รถแบบพวกซูเปอร์อันโดรส เออ พวกรถถังรถอะไรเงี้ย อาจจะเหมาะนะ โอ้ ถ้าเป็นหินจะ หินก็ยุบนี่ว่ะ มันก็ยุบทุกอย่างอะ เขาจะอาจจะบอกเราว่าแบบอย่าอยู่นานอะไรแบบเนี้ย เออ ดูซิมีอะไรไหมใต้ดิน โอ้โห คันนี้ เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่ มันก็มีเป็นรถฟันเฟืองเหมือนกัน ฮ่าฮ่า จบละ คือต้อง ต้องเล่นคันไหนเนี่ยถึงจะผ่านเนี่ยเฮ้ยด่านเนี่ย ถึงจะเล่นได้นานๆยาวๆ อ๋อ ด่านนี้จะยากไปไหนเนี่ยฮะ เป็นทุกคันอะโอ้โห โอ้ย จบแล้ว มา chopper น่าจะได้อยู่ คล้ายๆมอเตอร์ครอส ขอร้อง เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เลิกตามได้แล้วแมลงอะ โอ้โห อันนี้ก็หนักพอกัน อันนี้ อันนี้บรรทุกน้ำ ลืมไป โอ้โห เฮ้ย อาจจะได้ว่ะ <laughs> คนอยู่กับเช้าตายแล้วนะ สภาพอย่างนี้ อ๋อ อ๋อ หัวโขกหิน มาละ มอเตอร์ครอส เอาดีๆนะ แล้วก็เร็วๆด้วย อืม แมลงตามไม่ทัน ทุยๆ แมลงตามไม่ทันเลยดิ เอ้า ตามทันอยู่นี่ว่ะ เฮ้ย เออ ได้อยู่ว่ะ เฮ้ย ไป โอ้โห โอ้โห ผ่านอยู่คันเดียว เราต้องพยายามห้าม เรา เราต้องห้าม เราต้องห้ามลงหลุม เพราะถ้าลงหลุมอาจจะขึ้นไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย หิน สะดุด สะดุด เฮ้ย สะดุด สะดุด มีอะไรอ่ะ อะไรใต้ดิน นี่ไง นี่ไง อ๋อ มันให้เราขุดอะเหรอ พอดีไม่ขุดแล้วนะ ไม่เอาหรอก นี่ไง เบอร์รี่เหรอ คืออะไรอะ เบอร์รี่เหรอ มีสมบัติด้วย แต่ไม่เอา คืออะไรมั่งก็ไม่รู้ เบอร์รี่ป่ะ โอ้โคตรไกล คือเอาง่ายๆว่าคันอื่นยังไปไม่สุดเพราะว่าไม่ได้อัพไง มีนกด้วย มีอีกาด้วยเห็นไหม เฮ้ย โอ้ มา ทีนี้เป็นรถบ้างนะคะ เป็นจรวดคันนี้ ซึ่ง อุ๊ย ได้อยู่นะ เหมือน เหมือนรถของเล่นเด็กอะ <laughs> แต่สีมันดูน่ารักดีเนาะ เขาแบบมาให้สวยอยู่นะ แต่ว่าเออ จรวดแต่ว่าบินไม่ได้ปะเนี่ย ใช่ จรวดแต่ว่าขับแบบนี้ โอ้ มันเหมือนมันจะพุ่งบูสต์ได้ เฮ้ย อย่าสิ เมื่อกี้เกือบแล้ว เออว่ะ เฮ้ย กลับมาได้ โอ้ย <laughs> อันนี้กลับมาไม่ได้ละ โอ้ ด่านนีออน เริ่มมาก็เบลอเลย คือมันยกล้อ ชอบยกล้อหน้า เน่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  ยึกยักยึกยักอยู่นะ ฮ่าฮ่าฮ่าว่าละ พอดีแบบเข้าปากจระเข้พอดีคำแน่ๆ คันนี้ มาแล้วโอ้ ยาเออ ผ่านอยู่ผ่านอยู่ผ่านอยู่ สวัสดี <laughs> จระเข้จ้อง โอ้โห ไปส่งของ เฮ้ย ไอ้นี่เปล่า เจ็ตอะ ส่งของไง อะไรนะ โรโบคาโพลีปะ โรโบคาโพลีอันนั้นมัน มันรถหรือเปล่า เออ ส่งของดีเหมือนกันนะเนี่ยคันนี้ เอ้ยจริงๆคันนี้ก็นานอยู่นะเนี่ย เอาเรื่องนะ ด่านเนี้ย มันเป็นที่ด่านไง โอ้เราแค่กดเร่งเรื่อยๆแล้วก็กดเบรกทีนึงเว้ย เอ้ยแต่มันไม่หงายหลังนะ ฮะ มันจะไม่ล้มขนาดนั้น มันจะมีหางเสือช่วยอยู่ มี มีหางเสือช่วย